คอลลาเจนกินแล้วผิวพรรณเป็นยังไงคะ กินแล้วผิวพรรณลื่นค่ะ อยากให้มาลูบมากเลยเนี่ยครูก้อยลื่นมากอะเพื่อนๆครูก้อยอะบางคนผิวสวยสวยขาวๆจับแล้วสากมากเลยอะสากนี่พูดเรื่องจริงนะ แล้วครูก้อยไม่ได้เป็นคนผิวขาว แต่พอเขามาโดนผิวครูก้อยทุกคนเนี่ยเขาจะบอกโอ้ยทำไมผิวดีมากเลยผิวลื่น ทุกคนก็สั่ง Colla Telo ของครูก้อยไปกินเพื่อนที่ฮาโร่อะค่ะเพื่อนเพื่อนแม่ผู้ปกครองอะถ้าจะจับเซตว่าเดือนหนึ่งแล้วแบบผิวลื่นเลยนะ ก็คือคอลลาเจนกล่องหนึ่งเพราะคอลลาเจนของครูก้อยกล่องหนึ่งอะมันมี 30 ซอง คือของเราแบบเยอะอะกินวันละซอง แล้วแม่ก็สั่งตัว Phyto Crystal C ไป 3 กล่อง Phyto Crystal C 1กล่องอะ15 ซอง จริงๆอะ2กล่องก็ครบเดือนแล้ว แต่เราสั่ง 3 กล่องไปเลยเพราะ 3รสเอาไว้สลับแก้เบื่อ ตั้งใจจริงอะตั้งใจทำคอลลาเจนตัวนี้เพื่อสารเส้นใยคอลลาเจนที่มดลูก แล้วก็เสริมสร้างเกราะป้องกันที่เซลล์ไข่ มันเลยมีคอลลาเจน type 1 และ type 3 มันไม่ได้เป็นคอลลาเจน type ที่เป็นผิวอย่างเดียว แต่ผิวก็มีอยู่แล้วคือ type 1 เป็นคอลลาเจนคือนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นกับนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส เป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นแล้วก็ของฝรั่งเศสเลย ของญี่ปุ่นคอลลาเจนที่ดีที่สุดก็คือคอลลาเจนที่ชื่อว่า Wellnex คอลลาเจนถ้าคนสายคอลลาเจนก็รู้กันอยู่แล้วว่า Wellnex คอลลาเจนคือคอลลาเจนที่ดีที่สุดของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นตัวคอลลาเจน Collective เป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดของฝรั่งเศส แล้วก็เป็นตัว dipeptide ที่มีโมเลกุลเล็กที่สุด คือดีที่สุดหมดเลยที่ครูก้อยใส่เข้าไป แล้วก็มีมากิเบอรี่ที่เป็นเดลฟินอนจากเยอรมัน ตัวนี้ก็ได้สิทธิบัตรมาที่ชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ได้ถึง 50%
แม่ๆคะครูก้อยไปดูระบบหลังบ้านมา พบว่าแม่ๆที่ดูคลิปความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากของครูก้อยประมาณ 40%อ่ะยังไม่ได้กดติดตามเพจนะครูก้อยเตือนนะแม่ๆนะ รีบกดติดตามเพจ Baby and Mom เอาไว้เลย กดติดตามกด Follow แล้วก็กดรายการโปรดหรือว่า Favorite ไว้เลยครูก้อยมั่นใจว่าความรู้ยิ่งมากโอกาสสำเร็จยิ่งสูง กดเลยค่ะแม่ๆ